กินไหม กินข้าวไหม ทำอะไรไม่ให้กง กินแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะไปโรงเรียนดิ กับข้าวด้วยไปเดินไป ซื้อกับข้าวด้วย ผัดผักเขียวหวานแล้วก็ต้มจืดมะระ ไม่กินวันนี้ไม่กินข้าว จำจำจำ ข้าวไม่กินค่ะวันนี้ แม่เขาอยากให้ไปโรงเรียนพ่อไม่อยากให้ไปหรอก ไปถูกกันอีก ยุงกัดนะเนี่ย ข้าวก็ไม่กินฮะไม่กินข้าวเลย ไปโรงเรียนกัน ไปโรงเรียนค่ะ ซ้ายมือพลอย นี่ไง นี่ป่าทั้งป่ายูคาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ไปแล้วเนี่ยซ้ายมือนี่เห็นยัง รถไฟไปแล้ว รถไฟด่วนไปแล้วเห็นไหม มันเนี่ย รถมันติดไง รถติดเลย กำลังมากันเยอะเลยโรงเรียน ไปออกเลย ไม่อยากพามาให้มา ลงเองได้ไหม ลงเองไป เดินไปเองนะ มาเดินไปเดินไป สวัสดีคุณพ่อว่าสวัสดีก่อน ไปเดินไปปิดประตูพ่อด้วยปิดประตูด้วย ปิดให้ด้วย โอ้โหเป็นด้วยนะฮะสั่งได้ด้วยไปละ ไปละเดินไปเองเลยครับวันนี้ให้เดินไปเองเลย ไม่ต้องรอเด็กเข้าเยอะ เดินแล้วไปแล้วค่ะ
ด้วยสวัสดีค่ะ
<laughs> ไปรับคนแรกเลย เป็นไงวันนี้ สนุกไหม สนุกไหม มีใครมารับได้ไหมเนาะ มีใครมารับไหม ไม่มีเนาะ ไม่มี ขึ้นเองไหม ขึ้นได้ไหม ขึ้นดีๆ โอ้ย โอ้ย <coughs> ลึก เอา เก็บดอกไม้เหรอ เก็บดอกไม้ ดอกไม้สวยเนาะ ชอบดอกไม้ ฮะ หอมได้ไหม ดอกอะไรเนาะนี่ ดอกเขาเรียกดอกอะไรเนาะนี่ เออ เก็บดอกไม้ค่ะ ปั่นจักรยาน เสร็จยัง จะได้ปั่นจักรยานปะ กลับมาค่อยมาอาบน้ำ ปั่นจักรยานค่ะ 4 โมง เลิกเรียนมา ยังไม่กินข้าวเลยค่ะ ปั่นกินข้าวอาบน้ำก่อน ไปดำไป ไป เรียกดำเร็ว ดำไป ตังก็มา ดำก็มา ตาลไม่อยู่แล้วเนาะ พลอยเนาะ เลิกเรียนมาแล้วก็เล่นชิงช้านิดนึง แล้วก็มาปั่นจักรยาน ว่ารถมา รถมา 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 ไปเลย
ทำอะไรกัน
เลิกเรียนไง พี่เขาเลิกเรียนมา เก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว
2 วันแล้วอ่ะ
ฮะ เอารถมา รถมา รถมา เบรก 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 ให้รถไปก่อน
เขาเลิก 2 วันแล้ว
อือหือ
เลิก 2 วันแล้ว
ไป
แล้วก็มาเลยนะ ไม่เอาดอกไม้นะ
ไม่รู้นี่ป๊าป๊าเคยเห็นเนี่ย ลูกอะไรนะเขาเรียกลูกอะไรนี่มันมีลูกไหมเนี่ยดูที่เพื่อนๆกลางทุ่งนามีลูกพลอยนี่ มันมีชอบกินอันนี้แหละเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย เรียกลูกอะไรเนาะเนี่ยกินได้ไหม พลอยกินไหม ไม่กินเหรอลองชิมดิ อร่อย อร่อยเฉยเลย เขาขายนะโลเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแพงไหมนะเนี่ย
เท่าไหร่ก็ได้
แพงด้วยเอาเก็บไปฝากมามีมามีชอบกิน
ใช่
เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปเอากันนี้มาเก็บก่อน
อันไหน นี่มันต้องเก็บอย่างงี้ต้นนี้ลูก เก็บลูกสุกนะ มันเป็นธรรมชาติเลยนะเนี่ยโหเยอะเลยเนี่ย
นี่หอมไหม
นั่นกินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้มันขม
ดู
มันกินได้แต่ต้นเนี้ย มันจะขึ้นตามธรรมชาติเนี่ย
หอมมากัน
เขาเรียกต้นอะไรเนาะเนี่ย
น้ำพลอยก็หอมเลยแม่
ที่เขาขายจากเชียงใหม่
เนี่ยหอม น้ำพลอยเก็บไปต้มเลยนะ เก็บไปต้มเลยนะ
เนี่ยได้อยู่นี่ เนี่ย
เก็บไปต้มเลยนะ
อร่อยอยู่นะ
น้ำพลอยเก็บไปต้มเลยนะเนี่ย
ใช่ แปรงเสร็จยัง ม้วนปากด้วย ม้วนปากยัง ม้วนปากเสร็จยัง
เดี๋ยวพอไปซื้ออันนี้ก่อน
ซื้ออะไร ซื้ออะไร รีบนอนวันนี้รีบนอนตื่นแต่เช้า
ล้างผมไหม
นอนเลยนอนเลยออกมานอนเลยเข้าไปทำไม ทำอะไร เก็บไว้บนรถไว้นะแว่น จะทำอะไร
พ่อชี
เอาไปฉี่ดิไปเอาไปฉี่ไป
เอากระโถมา
ไม่เลยออกไปฉี่ข้างนอกล้างตูดด้วย
ด้านเอาไว้
ไปละข้างนอกขับแว่นขับรถไปข้างนอกเลย
ด้าน
ขับรถไปฉี่ข้างนอกเลย จะไปฉี่ในห้องได้ไงไปล้างตูดด้วยถอดกางเกง
โอเคเดี๋ยวน้ำพลอยโรยต่อไหลก่อน
ไปขับออกไปไปฉี่ข้างนอกไป ไปเลยไป โอ้ ไปออกไป ไปแล้วไปฉี่ไป มาแล้วฉี่เสร็จแล้วจะทำอะไรซื้อของ จะซื้ออะไร ฮะ พลอยซื้ออะไร เอาไว้ตรงไหนแว่นอ่ะ โอเค มาอ่านการ์ตูนมาเรียนหนังสือกันมาระบายสี มาเลยระบายสีกันได้เวลาวิชาแล้ววิชาการแล้ว
ตาตก
<coughs> ถอยมา ใส่แว่น คือ โอ้โหอะไรอีกโอ้โห เอา เล็ก เล็ก มาเอากระดาษมา
เดี๋ยวน้องพลอยมานะ
เออไปไหนจะไปไหน
เดี๋ยวน้องพลอย
มาเก็บรถก่อน อิ่มยัง อิ่มยัง
ซอส
เอาซอส
เก
ลือ โอ้กินเกลือ นี่นะ เดี๋ยวใส่ให้โนโนโน เอา
กินให้หมดไปมาจะได้ล้างจานไปล้างให้เสร็จมาจะไปดูหนังนะ
กินไป ใส่ยาสีฟัน ใส่เองด้วย
ร้อยไหว
แปรงเอง ไหว พอแล้ว พอแล้วมันเยอะไปแล้ว โอเคเอามาแปรง น้ำแก้วนะ ไหนแก้วแปรงฟันก่อน แปรงฟันกระจกขึ้นมา แปรงอีกยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวนี้ตกน้ำ
เออเอาแปรง แปรงก่อนดิยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยแปรงใหม่ ยังไม่เสร็จเลย ใส่อีกยังแปรงไม่เสร็จพอยังแปรงไม่เสร็จเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พลอย เอาใหม่ เอา แปรงใหม่ยังไม่เสร็จเลย เอาใหม่ แปรงอีก ยังไม่เสร็จ โอ้โห เอาแปรงก่อน
ไหนแว่นน่ะ
ไม่มีเอาแปรงก่อนแปรงฟันก่อน แปรงนิดเดียวเอง โอ้โห แปรง แปรงอีก เอาอีก แปรงก่อน ยังไม่เสร็จเลย เออ นั่นแหละ ไหน ใส่แบบไหน
ป๊าป๊า
เออ
ลองใส่ดู
โอ้ ไม่ใส่หรอก พลอยใส่ เอาใส่ ใส่ก็ใส่ไป จอมรื้อ กินข้าวค่ะ ข้าวเช้า
จะกินเบียร์หน้าบ้านไอ้สี่เบียร์เก้าไหม กินตี มึงกินกูตีมึงเลย
อ้ำลูกอ้ำ
ครับ เบียร์เก้าบอก ถ้าผมกินแกจะตีผม
แล้ว ปูนปูน บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น่านั่งจังเลย
เออ น่านั่งจังเลย โอ้โห น่านั่งจังเลย พลอยบอก นี่กี่โมงเนี่ย 8 โมงครึ่งเหรอ ไปอุบล
ไปอุบล
เออ ไปอุบล อยากไปเที่ยวอุบลเด้อ อยากไปเที่ยวอุบลจังเลย ไปแล้วนั่น ไปแล้ว ไปอุบลแล้วลูก วันนี้มี 8 โมงครึ่งเลยเหรอ 8 โมง 40 แสดงว่ารถเลท เออ มาจากกรุงเทพไง จะมาสุรินทร์ ก็ไปอุบลต่อไง อยากมาเที่ยวอุบลจังเลย
ป๊าป๊าไม่มีแก้ที่จมูกเหรอ
เออ ไม่มี ไม่มี ป๊าป๊ามีจมูก
ตา
เออ ไม่มี พลอยใส่ได้ไหม ใส่ดูดิ
น้องพลอยไม่มีแว่นตา
โอ้โห ซื้อแว่นตาให้ เดี๋ยวให้บอกมีซื้อแว่นตาให้ เอาใส่ ใส่ไหม <laughs> ไม่ใส่เหรอ